ไม่ทรงตำหนิการบูชายัญไปเสียทั้งหมด อุชยพราหมณ์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า พระโคดมย่อมกล่าวสรรเสริญยัญบ้างหรือหาไม่ พราหมณ์เราจะกล่าวสรรเสริญยัญไปเสียทั้งหมดก็หาไม่ แต่ว่าเราจะตำหนิยัญไปเสียทั้งหมดก็หาไม่ พราหมณ์ก็ในยัญชนิดใดโคถูกฆ่าแพะแกะถูกฆ่าไก่สุกรถูกฆ่าสัตว์ต่างๆถูกฆ่าเราไม่สรรเสริญยัญนั้นซึ่งมีการทำสัตว์อื่นให้พลอยทุกข์ เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าพระอรหันต์หรือผู้ที่ถึงอรหัตมรรคย่อมไม่เข้าใกล้ยัญชนิดนี้ซึ่งมีการทำสัตว์อื่นให้พลอยทุกข์ พราหมณ์ส่วนในยัญชนิดใดโคไม่ถูกฆ่าแพะแกะไม่ถูกฆ่าไก่สุกรไม่ถูกฆ่าสัตว์ต่างๆไม่ถูกฆ่าเราสรรเสริญยัญนั้นซึ่งไม่มีการทำสัตว์อื่นให้พลอยทุกข์ได้แก่นิจทานอันเป็นยัญที่ทำสืบสกุลกันลงมาเพราะเหตุไรเล่าเพราะพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดีหรือผู้ถึงอรหัตมรรคทั้งหลายก็ดีย่อมเข้ามาข้องแวะด้วยยัญชนิดนี้